คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ และทำเพื่อความบันเทิง ผู้ที่อายุต่ำกว่า 15 ปีควรขี่จักรยานในการรับชม ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยนะครับ
ลงไปซะ
ไอ้เบอร์11
อย่าบอกนะว่าคุณน้ายังไม่เอาจริงอ่ะ ฉันจะทำโกเอง ชิคเลยเอาบอลไป
อะไรเนี่ย
แล้วออกไปไกลๆส้นตีนกู
ถ้ากูไม่เอา
อะไรวะอิตางิส่งมาสิวะ
ขออันนี้หัว กูโดนแล้วจะต้องบอลกัน ตอนกูจะรอบโลกแล้วกูของกัน
ไม่ฉันเห็นมันแล้ว ฉันรู้สึกได้ ฉันเห็นได้
ส่งมาฮิโรกิ
เอาส่งลงได้ฉันเลยสิ
เริ่มเกมจบแล้วไอ้เหี้ย กูแรงครับต้อง ไอ้ว่าทำอะไรโง่ๆไอ้นะ โอ้ยรู้สึกแบบนี้มานานแล้วรู้สึกปวดขี้ กูปวดขี้ เฮ้ย วิ่งก่อนกระโดดกระโดดเลยกระโดดเลยโอ้ยรู้สึกแบบนี้ปวดขี้โคตรปวดขี้ รักษาอ่อนเดือดแล้วคนเร็วกูปวดขี้ที่หมา กูเดียว กูบอกแล้ว
ไม่
เนี่ย ไม่จริง
ไม่จริง แย่แย่แย่
ไอ้เหี้ยนี่ปวดขี้แล้ว
ควายแล้วไอ้เหี้ยคุยมาว่ากูขี้อยู่